ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นทางหลวงสายหลักที่สำคัญ เชื่อมโยงระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีเส้นทางเริ่มจากอำเภอตะกั่วป่า ปัจจุบันเริ่มมีปัญหาติดขัดของการจราจร โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน เนื่องจากบริเวณสองข้างทางมีชุมชนหนาแน่น และมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งพื้นที่ธุรกิจและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ โดยเฉพาะบริเวณอำเภอท่าศาลา ทำให้เกิดความไม่สะดวกและความล่าช้าในการเดินทาง อีกทั้งทางหลวงสายนี้ยังมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ในการขยายถนน ดังนั้น กรมทางหลวงจึงมีแผนดำเนินการสำรวจและออกแบบปรับปรุงแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ช่วงดังกล่าว และโครงข่ายทางหลวงใกล้เคียง เพื่อให้สามารถเดินทางสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่โครงการเบื้องต้นพบว่า แนวเส้นทางโครงการผ่านโบราณสถานในระยะไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร จึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดขนาดโครงการหรือกิจการ ซึ่งต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นไปตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติข้างต้น ทั้งนี้เพื่อให้การพัฒนาโครงการก่อเกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุด กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทสยาม General Engineering Consultant จำกัด บริษัท ENTIC จำกัด และบริษัท Professional Engineering Solution จำกัด ดำเนินการโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบปรับปรุง และแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ช่วงแยกเตาหม้อถึงคลองเคย โดยมีระยะเวลาดำเนินการศึกษา สี่ร้อยห้าสิบ วัน พื้นที่ศึกษาโครงการ ครอบคลุมระยะ ห้าร้อย เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทาง อยู่ในเขตการปกครองตำบลท่าขึ้น ตำบลไซบุรี ตำบลโพทอง และตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับรูปแบบการพัฒนาโครงการ เป็นการออกแบบเพื่อรองรับปริมาณจราจรในอนาคต พร้อมกับอำนวยความสะดวกให้กับผู้สัญจร ระหว่างชุมชนสองข้างทาง โดยคำนึงถึงผู้ใช้ทางที่จะผ่านช่วงบริเวณทางแยก ไม่ให้ติดสัญญาณไฟจราจร และสำหรับผู้สัญจรระหว่างชุมชน จะยังสามารถดำเนินกิจการ หรือสามารถเดินทางไปมาหาสู่กัน ระหว่างสองฝั่งถนนโครงการได้ปกติ รวมถึงการเข้าถึงแหล่งบริการประชาชน เช่น โรงพยาบาลท่าศาลา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นต้น โดยจะทำการออกแบบทางแยกท่าศาลา ทางแยกโรงพยาบาลท่าศาลา และทางเข้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกัน เนื่องจากสามทางแยกอยู่ในบริเวณใกล้กัน โดยออกแบบเป็นทางลอดตามแนวเส้นทางหลัก โดยจะลอดผ่านบริเวณทางแยกท่าศาลา ทางแยกเข้าโรงพยาบาลท่าศาลา ทางแยกเข้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ทั้งสองทิศทาง หลังจากนั้นจะไต่ระดับขึ้นสู่ระดับพื้นดิน บริเวณก่อนถึงสะพานข้ามคลองท่าสูง โดยทางลอดมีความยาวโดยรวม หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ออกแบบให้มีช่องจราจร สี่ ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องจราจรละ สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร พร้อมกับมีไหลทางข้างละ หนึ่ง เมตร และมีทางขนานทิศทางละ สอง ช่องจราจร กว้างช่องจราจรละ สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร มีไหลทางข้างละ สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร พร้อมกับทางเข้าข้างละ สี่เมตรสิบเซนติเมตร และทำการขยายสะพานข้ามคลองท่าสูง ต่อเนื่องจากสะพานข้ามคลองท่าสูง แนวเส้นทางหลักจะออกแบบเป็นลักษณะทางลอด เพื่อให้ลอดผ่านบริเวณทางแยกผู้ใหญ่ปลื้ม สำหรับการออกแบบจุดตัดเดิม จะคำนึงถึงสภาพการจราจรให้ใช้งานปลอดภัยและเดินทางได้สะดวก พร้อมกับปรับปรุงให้เกิดความสมบูรณ์ในแต่ละรูปแบบ ทางแยกท่าศาลา ออกแบบเป็นลักษณะของวงเวียน มีขนาด สอง ช่องจราจร รัศมีวงเลี้ยวแคบที่สุด ยี่สิบ เมตร ทางแยกโรงพยาบาลท่าศาลา ออกแบบให้คงลักษณะทางแยกในปัจจุบันมากที่สุด และออกแบบเพิ่มให้มีจุดกลับก่อนถึงทางแยกเข้าโรงพยาบาลด้วย เพื่อลดจำนวนรถที่จะต้องผ่านทางแยกนี้ ทางแยกเข้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ออกแบบให้เป็นลักษณะของทางแยก เพื่อรองรับการจราจรที่จะเข้าและออกในมหาวิทยาลัย ทางแยกผู้ใหญ่ปลื้ม ออกแบบเป็นลักษณะของวงเวียน มีขนาด สอง ช่องจราจร รัศมีวงเลี้ยวแคบที่สุด เก้า เมตร และในส่วนของทางแยกเตาหม้อและทางแยกคลองเคย จากการคาดการณ์ปริมาณจราจรบริเวณทางแยกพบว่า การออกแบบทางแยกเป็นระบบควบคุมด้วยสัญญาณไฟจราจร มีความเพียงพอต่อปริมาณจราจรในอนาคต จึงปรับปรุงด้วยการเพิ่มช่องลดความเร็ว ช่องเร่งความเร็ว และช่องทางรอเลี้ยว พร้อมกับระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจร นอกจากนี้ยังมีการออกแบบอาคารระบายน้ำใหม่จำนวน ยี่สิบหก แห่ง แบ่งออกเป็นสะพานข้ามลำน้ำ สาม แห่ง ท่อลอดเหลี่ยม สอง แห่ง และท่อลอดกลมจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง และการออกแบบจุดกลับรถ บริเวณจุดตัดทางแยกเตาหม้อ บริเวณทางแยกท่าศาลา บริเวณทางแยกโรงพยาบาลท่าศาลา บริเวณทางเชื่อมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ บริเวณทางแยกผู้ใหญ่ปลื้ม และบริเวณทางแยกคลองเคย โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เป็นหลัก รูปแบบทางเท้า ออกแบบเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายเส้นโค้ง โดยใช้สีเป็นโทนสีเทาอมม่วงหรือสีเหลือง ซึ่งเป็นโทนสีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากการศึกษาด้านวิศวกรรมแล้ว ที่ปรึกษาได้ทำการศึกษาและประเมินผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดจากการพัฒนาโครงการ ครอบคลุมทุกกิจการของโครงการ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมของชุมชน ประชาชนให้น้อยที่สุด โดยมีมาตรการที่สำคัญดังนี้ การประชาสัมพันธ์โครงการ โดยการแจ้งหรือติดประกาศให้ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการ ทั้งสถานที่ ระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดโครงการ ช่วงเวลาทำงาน ก่อนเริ่มดำเนินการก่อสร้างอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพื่อให้ผู้ใช้เส้นทางได้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าว ติดป้ายและไฟสัญญาณให้เห็นพื้นที่ก่อสร้างอย่างเด่นชัด ทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืน กำหนดให้มีการฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอย่างน้อยวันละสองครั้ง เช้าเย็น ติดตั้งกำแพงกันเสียงแบบตั้งตรง มีความสูงรวม สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร จากระดับพื้นที่ที่ก่อสร้าง โดยวัสดุเหล็ก ความหนา ศูนย์จุดหกสี่ มิลลิเมตร บริเวณชุมชนและพื้นที่อ่อนไหวที่อยู่ใกล้เคียงแนวเส้นทางโครงการ ที่มีค่าระดับเสียงเกินมาตรฐาน เจ็ดสิบ เดซิเบล กิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสั่นสะเทือน เช่น การก่อสร้างฐานราก การขุดเจาะผิวหน้าดิน การกระแทก การตอก หรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดความสั่นสะเทือน ให้ดำเนินเวลาในช่วงเวลากลางวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนกิจกรรมต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันของประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบพื้นที่โครงการ การก่อสร้างในฤดูฝน ต้องระมัดระวังการเกิดน้ำท่วมขังในด้านใดด้านหนึ่งของถนน ถ้าหากพบการท่วมขังเกิดขึ้น กำหนดให้ผู้รับเหมาก่อสร้างจัดหาเครื่องสูบน้ำ หรือหาวิธีระบายน้ำออกจากเขตน้ำท่วมโดยด่วน เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ในระยะดำเนินการให้ตรวจสอบการทำงานของเครื่องปั๊มน้ำ และตรวจสอบระบบสำรองพลังงาน หรือการทำงานในภาวะฉุกเฉิน ก่อนมีการเปิดใช้เส้นทางโครงการ กำหนดให้ผู้รับเหมา ต้องดำเนินการทาสี ตีเส้น แบ่งช่องจราจรให้เรียบร้อย ติดตั้งป้ายสัญญาณจราจรที่ได้มาตรฐานในที่ที่เหมาะสม และสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะทางแยกและทางโค้ง ที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ตรวจสอบและบำรุงรักษาสภาพผิวจราจร สัญญาณจราจร ป้ายบอกทาง และป้ายเตือนต่างๆ ให้อยู่ในสภาพใช้การได้ดี และสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางวันและกลางคืน ทั้งนี้ กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงาน และร่วมแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาโครงการ และนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม มาพิจารณาประกอบการศึกษาของโครงการ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนประกอบด้วย หนึ่ง การเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง การประชุมปฐมนิเทศโครงการ หรือการสัมมนาครั้งที่ หนึ่ง เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารของโครงการ ประกอบด้วยความเป็นมาของโครงการ วัตถุประสงค์ของการศึกษา พื้นที่ศึกษา ขอบเขตการศึกษา และแผนการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้กลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้ หกสิบห้า สาม การประชุมกลุ่มย่อย เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อรูปแบบทางเลือกของโครงการ หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ หนึ่ง เพื่อนำเสนอรูปแบบทางเลือกของโครงการ เกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกรูปแบบทางเลือก และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ จากผู้เข้าร่วมประชุมในระดับพื้นที่ ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ หรือการสัมมนาครั้งที่ สอง เพื่อนำเสนอสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบโครงการ และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ จากผู้เข้าร่วมประชุมในระดับพื้นที่ ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า การประชุมเพื่อหารือรูปแบบการพัฒนาโครงการเพิ่มเติม กับผู้นำชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการคัดเลือกรูปแบบโครงการ และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ จากผู้เข้าร่วมประชุมในระดับพื้นที่ ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก การประชุมทบทวนสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ หรือการสัมมนาครั้งที่ สอง เพื่อนำเสนอการทบทวนสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบโครงการ และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ จากผู้เข้าร่วมประชุมในระดับพื้นที่ ดำเนินการเมื่อวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ สอง เพื่อนำเสนอรูปแบบการพัฒนาโครงการ การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ร่างมาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ จากผู้เข้าร่วมประชุมในระดับพื้นที่ ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ ได้แก่ เว็บไซต์โครงการ เฟซบุ๊ก โครงการ และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อท้องถิ่นเป็นต้น กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบปรับปรุง และแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ช่วงแยกเตาหม้อถึงคลองเคย จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรที่หนาแน่นและติดขัด ช่วยลดอุบัติเหตุในการเดินทาง ตลอดจนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจร รวมถึงเป็นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวงในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไป ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ